ศึกเพชรเกียรติเพชรที่สนามมวยเวทีลุมพินีครับอังคารที่สิบพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยห้าสิบแปดครับ ประเดิมเริ่มต้นศึกเพชรเกียรติเพชรโดยโปรโมเตอร์หญิงคนแรกในประวัติศาสตร์เลยนะครับพันตรีหญิงพนิชาธีระเดชพงษ์เข้ม สิบสองพี่น้องครับถอดมงคลให้กับยอดวิชาเข้มมวยไทยยิม นักชกจากนครราชสีมาครับยอดวิชาเจอกับทางด้านของฤทธิเทวดาสิทธิกุลครับ นักชกจากอำเภอรัตนบุรีจังหวัดสุรินทร์ครับ เป็นพระเอกจอตู้ดาวดังจากเจ็ดสีครับวันนี้ได้สามปอนด์นะครับยอดวิชามาหนึ่งร้อยสามสิบเก้าฤทธิเทวดามาหนึ่งร้อยสี่สิบสองครับ แข้งซ้ายครับฤทธิเทวดาครับยอดวิชาเดินเข้าหากระแทกหมัด เจอดักแทงเข่าซ้ายครับ ชกกันเป็นคู่ที่สี่ของรายการนะครับ ยกสองนี่ยอดวิชาต่อ ห้าสอง ครับปล่อยตัวยกสามมาครับยอดวิชาต่อ หกหนึ่ง ครับโอ้โหต่อแพงเหลือเกินครับกรรมการบุญพาปรากฏผลกรรมการผู้ชี้ขาดบนเวที ก็มองในเรื่องของชื่อชั้นมวยแล้วครับบรรดาเซียนมวยบนเวทีครับ เซียนมวยบนล็อกนะครับอ้าวโยนเข่าขวา กระแทกหมัดครับดูครับยอดวิชามั่นอกมั่นใจเหลือเกินนะครับเดินบทเดินเบียดเข้าไปครับ นี่เป็นอดีตนักมวยยอดเยี่ยมของสมาคมผู้สื่อข่าวกีฬาแห่งประเทศไทยนะครับคลองร่วมกับทางด้านของแสงมณีสอเทียนโพนะครับ กรรมการบุญพาแยกออกมาครับ โอ้โหทั้งแตกทั้งเลือดกำเดาไหลนะครับทางด้านของเจ้า ฤทธิเทวดาครับแต่ว่าแหมพยายามต่อยแล้วก็ดักแทงเข่า กรรมการบุญพาแยกออกมาครับ ลุยต่อครับเอาฮุกซ้ายฟันศอกขวาครับเจอแข้งซ้ายของฤทธิเทวดาครับ เสียบเข่าซ้ายครับฤทธิเทวดาฟอร์มล่าสุดนี่เอาชนะทางด้านของมนัสศักดิ์สจเล็กเมืองนนท์มานะครับ ขณะที่ยอดวิชานี้เอาชนะแสนสถานสสุรเดชมาครับ ล็อก แม่จะหมุนโอ้โหดูครับดันเข้าเชือกเจอเข่าขวาของฤทธิเทวดาครับ สฤทธิเทวดาสิทธิกุลหรือว่าสนิพาพรคนเดียวกันครับเสียบเข่าขวา เจอเข่าซ้ายของยอดวิชาครับฤทธิเทวดากรรมการแยกครับค่อนข้างจะเหนื่อยหน่อย ใหญ่ทั้งคู่ยอดวิชาเดินครับโอ้โหดักแทงเข่าซ้ายครับฤทธิเทวดาครับฟันศอกขวาครับยอดวิชา ล็อก รัดตีเข่าซ้ายครับ ล็อกมาล็อกมาเสียบซ้ายครับอือ คือล็อกเข้าข้อพอดีครับ ชื่อมวยชั้นมวยนี่อยู่ที่มุมแดงแน่นอนครับ แต่ว่าไอ้สดแรงขึ้นมาแล้วก็เป็นขวัญใจแฟนมวยทั่วประเทศเพราะว่าเวลาชกทีไรนี่ถ่ายทอดสดให้ดูจากช่องเจ็ดก็เป็นทางด้านของฤทธิเทวดาครับโอ้โหกระทุ้งเข่าได้หลายดอกครับเอาฟันศอกขวาครับยอดวิชา ฤทธิเทวดาครับถีบขวาไว้ยอดวิชาเกี่ยวแล้วก็ดักศอกขวาครับเจอแข้งซ้ายของฤทธิเทวดาครับเทวดาเดินดินกินส้มตำแล้วครับ ตีเข่าซ้ายครับฤทธิเทวดาครับเสียบเข่าซ้ายไปครับโอ้โหหัวใจครับ หัวใจครับ อาวุธพัฒนาหัวใจพัฒนาด้วยครับฤทธิเทวดาครับนี่แหละครับอยากจะเป็นมวยเอกแห่งแผ่นดินมันก็ต้องสู้ครับศอกเจอศอกหมดยกที่สาม ถูกใจคุณนายท่านผู้ว่าครับ ดูครับโอ้โหคลื่นมหาชนคนมวยครับ โอ้นี่เราก็เรียกว่ามวยได้เล่นเลยครับ หมดยกสามขึ้นยกสี่ครับจากราคาที่ยอดวิชาต่อ หกหนึ่ง ราคาตื้นขึ้นมานะครับราคาแค่เสมอแดงก็คือยอดวิชาครับ ไอคนที่รอง หกหนึ่ง ไว้นี่นั่งยิ้มเลยครับ แพ้ชนะไม่รู้แต่ได้ตังค์แน่ๆครับแต่ตูได้ตังค์แน่ๆประมาณนั้นครับเอาละครับยกที่สี่ปล่อยตัวมาครับราคาเสมอแดงครับยอดวิชาล็อกลัด ลัดแต่ว่าดูครับฤทธิเทวดาครับ เก็บทุกรายละเอียดแล้วก็วางแผนการชกไว้อย่างดีครับเอาวางแข้งซ้ายครับฤทธิเทวดาตีเข่าซ้ายครับเจอเข่าขวาของยอดวิชา เด้งตีซ้ายครับฤทธิเทวดาครับเอาล้มไหมไม่ล้ม ผู้ฟันศอกซ้ายครับแทงเข่าซ้ายครับพลิกมาเสียบเข่าขวาครับแทงเข่าซ้าย ตีเข่าซ้ายครับฤทธิเทวดาครับ เสียบขวาครับอืมเสียบแล้วคาครับ โอ้โหวิดไว้กระตู้หูเลยครับกองเชียร์ครับ ทีบขวาครับฤทธิเทวดา พลิกออกมาวางแข้งซ้ายครับดันโยนเข่าครับแต่ว่าแม่ฤทธิเทวดาตั้งเข่ารอด้วยเหมือนกัน เสียบเข่าซ้ายยอดวิชาฟันศอกซ้ายตีเข่าขวาครับฤทธิเทวดาครับ ยอดวิชานี้ไปซ้อมอยู่ที่เขาใหญ่เที่ยงนะครับ ยิมเข้มมวยไทยยิมครับ โอ้ต่อยซ้ายลำตัวครับพลิกมาวางแข้งขวาครับฤทธิเทวดาครับ ยอดวิชาเจอกำปั้นซ้ายลำตัวอีกแล้วครับ กดแขนไว้กดแขนไว้ เอาแทงขวาเจอเข่าซ้ายของฤทธิเทวดางัดศอกขวาครับฤทธิเทวดาครับทีบขวาไว้โอ้โหชกสวยมากครับต่อยซ้ายลำตัวครับ ตีเข่าซ้ายครับล็อกเข้าข้อแล้วตีซ้ายครับ ตีไม่ได้ก็คาไว้กรรมการบุญพาแยกออกมาครับ โอ้ชกสวยเหลือเกินนะครับทางด้านของฤทธิเทวดาสอนิพาพรหรือว่าสิทธิกุลครับเอาดักแทงเข่าซ้ายแล้วก็รัดครับ โอ้นี่แหละครับมวยไทยครับเป็นไปได้ทุกอย่างครับ ตีเข่าขวาครับยอดวิชาเจอเข่าขวาของฤทธิเทวดา เสียบซ้ายครับ นี่แหละครับฤทธิ์เดชของเทวดาเดินดินกินส้มตำครับแทงขวาราคาครับแต่ว่าแม่ยอดวิชาก็งัดศอกขวา ยอดวิชานี้ก็ถือว่าเป็นนักชกพ่อลูกอ่อนนะครับภรรยาเพิ่งคลอดครับดักแทงเข่าซ้ายทีบขวาไว้ครับฤทธิเทวดาครับแทงซ้ายครับ แล้วก็ขวางด้วยขวาครับตั้งกำแพงไว้อย่างนี้ครับยอดวิชาตีลำบากแล้วครับ พอในล็อกตีอตีเข่าซ้ายครับยอดวิชาครับ โอ้เหลือเชื่อครับเหลือเชื่อครับ แข้งซ้ายครับฤทธิเทวดาครับหมัดหนึ่งสองครับยอดวิชาฤทธิ์แม่ยอดวิชาตีเข่าซ้ายครับ อารมณ์แตกต่างแน่นอนครับตอนนี้ครับสถานการณ์ครับนักมวยเอาวางแข้งซ้ายครับฤทธิเทวดาแข้งซ้ายอีกทีหนึ่ง ทีบขวาครับยอดวิชาต่อย แข้งซ้ายครับฤทธิเทวดาครับดันไม่ล้มอีกต่างหากครับโอ้โหถ้าเกิดล้มมันก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งครับหมดยกสี่ครับ โอ้สะใจเลยครับ ไม่มีใครคาดคิดครับว่าเกมจะออกมาแบบนี้ครับ ทุกคนมองว่าม้วนเดียวจบนะครับเพราะว่าชื่อมวยชั้นมวยกระดูกมวยมันสู้กันไม่ได้แต่บนเวทีครับ ชื่อเอาไว้เรียกชั้นเอาไว้วางของครับ กระดูกเอาไว้ต้มซุปครับ โอ้โหฤทธิเทวดาครับต้องชมเลยนะครับว่าทำการบ้านมาดีมากครับแต่ก็ยังมีเวลาเหลือให้กับยอดวิชาครับ ยกสุดท้ายครับ ต่อไปหลายช่วงตัวเลยนะครับทางด้านของเจ้าฤทธิเทวดาครับ พยายามงัดศอกครับยอดวิชาครับฤทธิเทวดารัดให้แน่นจับให้หนึบครับเผาเวลาไปเรื่อย โอ้อัปคัตหมัดอัปคัตซ้ายครับ แต่ว่าโอ้โหเสียบขวาครับฤทธิเทวดาไม่ตื่นเต้นไม่ตกใจด้วยครับ ถีบขวาไว้ครับฤทธิเทวดาแข้งซ้ายครับ ปักศอกขวาครับ ยอดวิชา กรรมการแยกออกมาครับ ยอดวิชา พยายามปรีเข้าหาครับโยนซ้ายไปครับครึ่งแข้งครึ่งเข่า ตอนนี้น้ำหนักหมัดก็ชักจะไม่ดีแล้วครับ ยอดมวย กระแทกหมัดขวาครับฤทธิเทวดาครับ ดักแทงเข่าซ้ายครับ โอ้โหแล้วก็หยุดไปเลยครับ นี่แหละครับต่อไปนี่ความคิดที่ว่ามวยวิกเปิดกับมวยวิกปิด ชื่อชั้นคนละอย่างกันชกกันไม่ได้นี่ต้องเปลี่ยนความคิดแล้วนะครับนี่คือพัฒนาการของมวยไทยครับ แต่ก่อนนี่คนชกมวยตู้ก็มองว่ามวยค่าตัวถูกแต่ว่าต้องชกให้สนุก แต่ว่าเอามาขายให้เซียนมวยเล่นไม่ได้ครับในสนามมวยที่ต้องเก็บค่าตั๋วแบบนี้ครับตอนนี้ ทุกสิ่งทุกอย่างมันเปลี่ยนไปแล้วนะครับ ทุกอย่างมันตามทันกันได้หมดครับ แล้วก็พัฒนาการฝีไม้ลายมือนี่มันพัฒนากันได้หมดยกสุดท้ายครับ นี่คือคู่ที่ต้องบอกว่าหักปากกาเซียนทุกสำนักอย่างแท้จริงครับ โอ้ได้รับเสียงปรบมือครับคือแฟนคลับเขาเยอะด้วยแหละครับทางด้านของฤทธิเทวดาครับแล้วก็วันนี้มาสู้ครับ ยอดวิชานี้ก็อาจจะติดประมาทไปนิดนึงนะครับเพราะว่าเดินอัดตั้งแต่ยกแรกครับ คิดว่าจะกดให้อยู่นะครับพอกดไม่อยู่ก็สุดท้ายครับ กลับมาพ่ายซะเองครับฤทธิเทวดาครับแหลมเลยครับวันนี้ครับโชว์ฟอร์มได้ สุดยอดสุดติ่งกระดิ่งแมวครับ ก้าวเป็นมวยเอกอย่างสมบูรณ์